ทางทุกคนทา่าถามไปเนี่คือแบบอายไม่จริงเนาะบอกได้เลยแบบเสียวเสียวที่สุดเลยนะทางธรรมดะวังเป็นพิเศษเนาะเรื่องาวามแม่จับโทรศัพท์เนี่ยก็ต้องระมัดระวังมือมือต้องแนนอตรงะก็ยาก็ต้องเที่ยงเนี่ยระมัดระวังคือไม่พร้อมกันทีเดียวอะไรเนาะสองคนหนึ่งไปก่อนอ่าวันนี้เขาเอดเขาเนี่ยเน่นนับสัปดาห์นี้เลยว่าเขาไปนี้นี้หนึ่งก็ไหม่ ก็คือเอาใช้ที่ร้านนะทุกคนเรา่ปยิงงูพวกลูกกาไปเลยวเส้นหนาตาเลยถึงนกกาลงมาเิดเท้าแต้วแม็กยาเทก็ยังเทีียวยกันเนาะอันนี้ยุทธที่บานค้อนดอนเดียดทุกคนเด้อเรื่องของแจงจประสาเนาะได้ยากเหมอนับมันระวางเป็นพิเศษเนาะ เจ้ากายยางพานาดิบอ่ะควันก็บาดนี่ยบอจะไม่ใส่สาวผมผมหโอ้โหผอยู่พี่คนสารวันพี่น้องเรากับบวกกายกันมาอยู่หลายปีเลยที่โอ้ขนาดสาวปีแล้วยังบวกกายยางพานาก็เล็นกันเนี่ยไม่ยืนเลยพี่คือพญาไปซื้อ่จุ่นบวกกายไปด้วกันยานด้วกันอีก อ,อ๋เนะือคนกบออาลเนี่ยหรอ๋อ่โอ้ยอยู่ดอนม่ข่าเืนมาฮับซือนะัซือกิ่โเท่าไรับซือบได้ขอขอเขาซือเขาซื้อซื้เสดเนี่ยมาบึ่งป่าด้วกคนหรอมาพ่งปาพี่น้องเพื่อนกันผมก็เห็นป้าเนาะปาขึ้นที่บ้า,คานคอนตอ <c oughs> นเด็ <c oughs> มังโขงเงจะประซากปานห้อยนะปกติเขาเดี๋ยวเข้ามาตูกวางจะกลขึ้ขึ้นกันก้าห้อยเนี่ยต่เอ็ดขัวเดียวคนห้งมาลายเนาะบางทีมฮะว่าบ้านพักชาบ้านเตี้ยมืดเปล่าเนี่ยมันมาซื้อป่าวอโอ้แต่สอ มาไกลเลยซ้ำส่องอาจารย์ชิมบุญเรืองเลยเด้อด้นยอาจารย์ชิมบุญเรืองแม่ด้วยด้วยปลาไม่กรโดนเลยชิ้พันธีลุกแน่นเลยนะสองโลสามพันทุกคนมาเบิ่งซ้ำรอดอนเดียดเลยทุกคนเห็นว่าเขาออกแบบคักวะงามวะโอ้คักเดี๋ยวหน่อยให้้ริษสารนั่งเนาะอันนี้แบบใบบริการนักท่องเที่ยวเนาะมีประเด็นที่วะก็ะคาขึ้นกันไหแบบนี้เนาะโอ้เดี๋ยวไปทดลองขึ้น